มีท่านหนึ่งไปคอมเมนต์บอกว่าตั้มทำคิ้วฝั่งสีอายไลเนอร์ให้ตัวเองไม่เท่ากันเลย คือตั้มอยากจะบอกว่าทำกับตั้มไปไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะเลยสามารถเดินเข้ามาในร้านบอกให้ตั้มปรับตรงนั้นเพิ่มตรงนี้และสงสัยตรงไหนถามได้ตลอดเลย
ส
บางท่านตั้มออกแบบแล้วว่าสเกลให้เท่ากันเป๊ะแต่ก็มองว่ามันไม่เท่ากันเพราะสายตาเอียงก็มี บางท่านขอเพิ่มหัวคิ้วจนตั้มได้บอกว่าพอแล้วมันเข้มกว่าอีกฝั่งแล้ว แต่ก็ยังขอเพิ่มไม่หยุดเพราะมองว่ามันยังจางอยู่ท้ายที่สุดแล้วก็ได้มาลบเลเซอร์ออกก็มี และตัวตั้มเองเป็นช่างมาถึง เจ็ด ปีเป็นถึงแชมป์ประเทศไทยและสอนนักเรียนมาเยอะมากในการทำคิ้วตั้มว่าตั้มไม่พร่องแน่ๆ มาดูเคสนี้ก็มีปัญหาคิ้วสูงต่ำไม่เท่ากันแต่ก็ถือว่าต่างกันไม่เยอะถ้าเคสประมาณนี้ตั้มสามารถปรับให้ใกล้เคียงกันได้เลย ฝั่งสูงเราก็กดลงนิดนึงฝั่งต่ำแล้วก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยเช็คด้วยตาเนื้อว่าเท่ากันแล้วก็มาเช็คต่อด้วยแอปพลิเคชันพอเสร็จแล้วคิ้วทั้งสองฝั่งก็จะดู balance และเท่ากันขึ้นเยอะเลย และมาตรฐานนี้ไม่ได้ทำแค่ตั้มช่างทุกคนในร้านทั้งสาขาอุดรและสาขากรุงเทพก็ต้องทำส่วนท่านที่มาคอมเมนต์ว่าคิ้วตัวเองไม่เท่ากันตั้มก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่เท่ากันจริงๆและเคสแบบนี้ทุกวันนี้ตั้มก็จะไม่ค่อยรับด้วยคิ้วที่สูงต่ำไม่เท่ากันแบบเยอะมากๆ ปรับยังไงก็ไม่สามารถเท่ากันได้ คือกลุ่มนี้โดยพื้นฐานจะไม่สามารถเขียนคิ้วเองได้อยู่แล้วก็เลยมาหวังพึ่งช่าง ยิ่งเราไปทำคิ้วความไม่เท่ากันมันก็ยิ่งชัดเข้าไปอีก ดังนั้นกลุ่มนี้ณปัจจุบันตั้มเลยไม่แนะนำให้ทำคิ้วนะ เพราะท้ายที่สุดยังบ่ยังกะยาคนถึกว่าก็แม่นพวกข่อยอีกคือเก่าแมนบ่หมู่เจ้าว่าฮ่า ฮ่าฮ่า